สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับสวัสดีเช้าวันเสาร์นะครับ ออกเดินทางเก็บเตากระทะกันครับเช้านี้ ขายไม่ค่อยดีครับ เงียบ สิ้นเดือนมันสิ้นใจ นะ ออกเก็บเตากระทะ พอได้ฮะแต่ไม่ดีเท่าไหร่ นะ ท้องฟ้าก็ยังไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่เลยครับเช้าเช้า สวัสดีทุก ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับเช้าเช้าวันเสาร์ นะวันนี้วันหยุด ท้องฟ้าก็ยังไม่เปิดฮะข้างหลังผมนี่มืดไปหมดแล้วครับเนี่ยครับ เดินทาง ชมวิวไปเรื่อยๆนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน นะ ดูบรรยากาศยามเช้าเนี่ยครับ ท้องฟ้าก็ยังไม่เปิด เมื่อวานนี้ก็ฝนตกครับ แต่ตกไม่เยอะ หาแรกนี่ก็ตกเยอะ ในวันนี้ไม่รู้เป็นไงต้องลุ้นไปวันต่อวันครับ มันเข้าหน้าฝนแล้วทำไงได้ฮะ ขายได้มั่งไม่ได้มั่ง ก็พออยู่ได้ฮะพอกินพอใช้ ดูบรรยากาศนะเนี่ยฮะ ท้องฟ้าตะวันตกนี่มืดไปหมด นี่เขาก็ทำนากันเนี่ยครับ นะชมบรรยากาศชมวิวไปเรื่อยๆนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน นะ เนี่ยครับ วันนี้น้ำคลองก็ขึ้นเยอะครับ ทุกปีปีจะแห้งกว่านี้นี่ขึ้นเยอะ นะ ตะวันก็ขึ้นมาริบหรี่ริบหรี่แล้วครับ แต่ท้องฟ้าก็ยังไม่เปิดนะ ออกเก็บเตากระทะสองใบเองครับ ชมวิวไปพลางๆนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน นะ ชมบรรยากาศยามเช้าๆวันนี้ก็วันเสาร์ นักลงนักเรียนก็ หยุดกันหมดปิดกันหมดครับ เดี๋ยวดู บรรยากาศตัวนี้ ทำอะไรเสร็จแล้วมีเวลาเดี๋ยวจะออกไป หาข้าวข้าวหาตกปลาหน่อย ไม่รู้ได้ไม่ได้ต้องรอลุ้นกันฮะ ดูบรรยากาศดูฝนดูฟ้าก่อน ว่าเป็นไงบ้างมีแดดก็จะออกไป ถ้าฝนตกก็นะกลัวไม่ได้ออก ฝาก เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ เข้าไปชมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตาม ให้ช่องพรชัยหมูกระทะด้วยนะครับฝากไปด้วยนะฮะ ขยันนะเช้าเลย ครับ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆในท้องฟ้านะครับ อันนี้ก็เป็นหมู่บ้าน ยังไม่เต็มฮะ หมู่บ้านก็สวยๆก็สร้าง หลังหลักล้านอยู่แล้ว เนี่ยท้องฟ้า เนี่ยทำนาท้องนาท้องทุ่งนาเนี่ยครับ ทำกันจนหมดนะ น้ำเต็มไปหมดเลยครับ นะครับ ฝนตกไม่กี่วันดูน้ำเลยฮะไม่มีช่องไปไม่รู้จะวิทย์ไปไหนแล้ว แถวนี้ก็เรียกหมู่บ้านแหลมว่า ไปหน่อยก็อ่างช้างไร่ นะครับ นี่ฮะท้องฟ้า ยังไม่เปิดฮะอันนู้นเขาสำโรงครับ ครับ ปีนี้น้ำเยอะฮะ นาดอนนาอะไรนี่โอ้น้ำเพียบ แต่ก็ยังไม่ได้ทำกันเลยครับ วันนี้ก็ ออกมาชมบรรยากาศเช้าๆก็ มาเก็บเตากระทะด้วยครับ เอฟ ซี เนี่ย ข้างหน้าก็ทำถนนก็ต้องค่อยๆไปครับ เมฆหนาครับวันนี้ ไม่เปิดเลยครับ ข้างหน้าข้างหน้าทำทาง ต้องค่อยๆขับครับ นี่ฮะ ทำทางกันครับวางท่อ น้ำมันท่วมต้องทำใหม่ฮะ ไม่รู้เมื่อไหร่จะแล้ว ต้องคอยขับขับมือเดียวด้วย มีรถสวนมาอีก ขับเร็วไม่ได้ฮะเดี๋ยวล้ม มาเกินมาส่งหมูมืดๆเลยครับ ค่อยๆขับกลัวลื่นล้ม ไม่รู้เดือนไหนจะเสร็จ <laughs> ค่อยๆค่อยๆขับไปครับ อ๋อ แล้ววางท่อนะ ไม่รู้เดือนไหนจะเสร็จ นะครับ ใกล้ถึงบ้านลูกค้าแล้วครับ <coughs> ท้องฟ้ามืด มนด คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ FC ทุกคนทุกท่านนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับถึงบ้านลูกค้าแล้วครับ